คนส่วนใหญ่มีกระดูกซี่โครง สิบสอง คู่ ซึ่งนั่นเท่ากับซี่โครง ยี่สิบสี่ ซี่ แต่บางคนก็มี ยี่สิบห้า ซี่ ซึ่งในคน สองร้อย คนจะมีกระดูกซี่โครงอยู่ตรงคอ ซึ่งอยู่เหนือซี่โครงซี่แรก และกลายเป็นฐานให้กับลำคอ โดยจะอยู่เหนือกระดูกไหปลาร้า กระดูกซี่โครงตรงคอสามารถอยู่ด้านซ้ายหรือขวาหรือทั้งสองด้านก็ได้ ไม่แน่ว่าคุณก็อาจมีมันอยู่โดยไม่รู้ตัว ซี่โครงพิเศษนี้ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ มันอาจเป็นเพียงเส้นใยเนื้อเยื่อบางๆ ที่ไม่สามารถเอ็กซเรย์ได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เว้นแต่ว่ามันจะกดทับเส้นประสาทและหลอดเลือด คุณอาจไม่ต้องคิดมากนัก เวลาที่กรอกแบบฟอร์มตรงหัวข้อที่ให้ระบุสีตา แต่มันกลับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับผู้ที่มีลักษณะทางกายที่หายากอย่างภาวะเฮเทโรโครเมีย หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าภาวะตาสองสี ผู้ที่เป็นภาวะตาสองสีแบบสมบูรณ์จะมีสีตาแตกต่างกัน เช่นสีฟ้าหนึ่งข้าง น้ำตาลอีกหนึ่งข้าง แต่ก็มีคนที่เป็นภาวะตาสองสีบางส่วนเช่นกัน ซึ่งหมายความว่าจะมีเพียงม่านตาส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มีสีต่างจากส่วนที่เหลือ ในสหรัฐมีคนเป็นภาวะนี้น้อยกว่า สองแสน ราย ผมสีแดงตามธรรมชาตินั้นไม่ธรรมดาอย่างที่คิด เพราะมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเท่านั้น ซึ่งเกิดจากยีนจำนวน แปด ยีน นักวิทยาศาสตร์เคยคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับยีนหายาก และยีนด้อยเพียงตัวเดียว ซึ่งคุณได้รับสืบทอดมาสองเวอร์ชันจากทั้งพ่อและแม่ของคุณ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ได้รับยีนผมแดงจากพ่อแม่จะมีผมสีแดง ดังนั้นมันต้องมียีนอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีก คุณรู้ไหมว่าสีตาสีใดที่หายากมากๆ สีเทาไง คนส่วนใหญ่เนี่ยมีตาสีน้ำตาล น้ำเงิน ไม่ก็น้ำตาลแดง มีคนประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีตาสีฟ้า แต่โอกาสที่จะมีตาสีนั้นและมีผมสีแดงอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มีน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีตาสีเทา ถ้าคุณมีตาสีเทา นั่นเป็นเพราะระดับเมลานินบริเวณชั้นหน้าของม่านตามีปริมาณต่ำ มีเพียง สี่สิบสาม คนบนโลกที่มีลักษณะทางกายที่หายากแบบสุดๆ นั่นก็คือภาวะเลือดทองคำ ชาวอเมริกัน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลือดกรุ๊ป เอ บี Negative แต่นั่นก็ไม่ใช่กรุ๊ปที่หายากที่สุดในโลก เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์พบว่าชาวพื้นเมืองออสเตรเลียนั้นมีกรุ๊ปเลือดรูปแบบเฉพาะ ซึ่งเป็นแบบที่ไม่มีแอนติเจนบางประเภทเลย หมายถึงโปรตีนหรือเซลล์เม็ดเลือดแดง กรุ๊ปเลือดรูปแบบเฉพาะบริจาคให้ผู้ที่มีกรุ๊ปเลือดหายากได้ แต่จะรับเลือดได้จากคนแค่ สี่สิบ กว่าคนที่มีเลือดแบบเดียวกันเท่านั้น มันจึงเรียกว่าภาวะเลือดทองคำ เพราะมันมีคุณค่าดั่งทองคำ ลักษณะทางกายที่หายากอีกแบบหนึ่งก็คือการมีรูเล็กๆอยู่ข้างหู ซึ่งดูๆไปแล้วก็เหมือนเหงือกปลาอยู่นะ นักวิทยาศาสตร์บางคนมีทฤษฎีว่ามันเป็นร่องรอยของวิวัฒนาการที่ยังเหลือรอดมาตั้งแต่สมัยเรายังเป็นสัตว์น้ำ รูเล็กๆนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้หูข้างใดข้างหนึ่ง บางคนก็มีเท้าเหมือนชิมแปนซี โค้งงอ ยืดหยุ่น และเหมาะกับการใช้เพื่อปีนต้นไม้ นักวิจัยที่มหาวิทยาลัยบอสตันเก็บภาพคน สี่ร้อย คนขณะเดินเท้าเปล่า และสรุปว่า หนึ่งในสิบสาม หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าร่วมมีลักษณะนี้อยู่ ปกติแล้วเท้ามนุษย์จะแข็งทื่อ ซึ่งมันถูกพัฒนาเป็นแบบนี้ก็เพื่อให้เราเดินบนพื้นราบได้อย่างเหมาะสม อย่างน้อยนั่นก็เป็นสิ่งที่คุณเรียนรู้ได้จากตำรา แต่พวกลิงจะมีเท้าที่ยืดหยุ่น ซึ่งช่วยให้พวกมันใช้จับกิ่งไม้ขณะเคลื่อนที่ผ่านต้นไม้ไปได้ เท้าที่คล้ายกับลิงผู้อาศัยอยู่ตามต้นไม้นั้นจะมีความยืดหยุ่นตรงกลาง มันจะโค้งงอตั้งแต่บริเวณปลายเท้า และยาวไปจนถึงกึ่งกลางระหว่างปลายกับส้นเท้า ปกติแล้ว เท้าเราจะมีข้อต่ออยู่ตรงจุดนี้ แต่คนส่วนใหญ่จะมีเอ็นแข็งๆอยู่บริเวณข้อต่อนั้น ซึ่งนั่นทำให้เท้าพวกเขาแข็งทื่อ แต่คนที่มีเท้าที่หายากเหมือนชิมแปนซีจะมีเอ็นที่อ่อนกว่า ซึ่งช่วยให้เท้างอได้ ลองขยับนิ้วกลางหรือนิ้วก้อยดูสิ ทำยากใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่งอนิ้วนางด้วย คนส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนั้นแหละนะ แต่ก็มีบางคนที่ทำได้โดยนิ้วนางไม่ขยับอยู่เหมือนกัน ซึ่งนักวิจัยเชื่อว่าเป็นกรรมพันธุ์ ถ้าคุณใช้ลิ้นแตะจมูกหรือคางของตัวเองได้ แสดงว่าคุณเป็นหนึ่งในประชากรประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกที่ทำแบบนี้ได้ ลิ้นของคนส่วนใหญ่ยืดออกมาไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ผู้หญิงบางคนมองเห็นสีได้ดีมาก ซึ่งมันจะช่วยให้คุณสามารถแยกแยะสีต่างๆ ได้จากการใช้เซลล์พิเศษรูปกรวยในดวงตา ปกติแล้วจะมีเซลล์รูปกรวยสามแบบ นักวิทยาศาสตร์เน้นไปที่กลุ่มคนที่มีภาวะเตตราโครเมซี ซึ่งเชื่อกันว่าคนกลุ่มนี้มีเซลล์รูปกรวยสี่แบบ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเห็นสีต่างๆได้มากถึง หนึ่งร้อย ล้านเฉด ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลใช้เวลาหลายปีเพื่อค้นหาคนในกลุ่มนี้ และเมื่อปี สองพันสิบ พวกเขาก็พบในที่สุด มันอาจดูเหมือนพลังวิเศษ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องสนุกเสมอไป คนที่มีภาวะนี้คนหนึ่งเล่าว่า การไปซื้อของที่ตลาดจะเป็นเหมือนกับฝันร้าย เพราะมันมีสีต่างๆกองอยู่รวมกันแทบจะทุกซอกทุกมุมเลย มีคนที่เกิดมาพร้อมขนตาสองชั้นด้วย ซึ่งชั้นพิเศษนั้นงอกมาจากต่อมไขมันที่เปลือกตา บุคคลที่มีชื่อเสียงซึ่งมีการกลายพันธุ์ในลักษณะที่หายากแบบนี้ก็คือ เอลิซาเบธ เทเลอร์ นี่คือสิ่งที่คุณลองทำได้ ยกเท้าขวาให้ลอยจากพื้น แล้วขยับไปตามเข็มนาฬิกา คุณวาดเลขหกด้วยนิ้วหัวแม่เท้าได้ไหม ห้ามใช้ดินสอหรือกระดาษนะ ได้แค่นิ้วเท้า คนส่วนใหญ่จะรู้สึกตัวในไม่ช้าว่าพวกเขาขยับเท้าเพื่อวาดเลขหกไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันโดยไม่รู้ตัว ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดขึ้นเพราะตัวเลขมีลักษณะเป็นวงกลมแบบทวนเข็มนาฬิกา จะมีเป็นส่วนน้อยเท่านั้น เมื่อสมองสามารถปรับจูนให้ทำอีกแบบหนึ่งได้ ซึ่งต้องผ่านการฝึกฝน เราถึงจะสามารถทำกลับกันได้ คุณคงเคยได้ยินความเชื่อที่ว่าเราไม่สามารถจามทั้งๆที่ลืมตาได้ใช่ไหม ซึ่งก็จริง เพราะเส้นประสาทสมองเชื่อมระหว่างตาและจมูกอยู่ จึงเป็นเหตุให้คนส่วนใหญ่หลับตาโดยอัตโนมัติในขณะที่จาม แต่ก็ใช่ว่าเราจะจามแบบลืมตาไม่ได้นะ ไม่ต้องกลัวไป ตาจะไม่ถลนออกมานอกเบ้าหรอก มีคนที่สามารถส่งเสียงคำรามอยู่ในหัวได้เพียงแค่พวกเขาเกร็งกล้ามเนื้อหูหรือกรามเราทุกคนมีกล้ามเนื้อเล็กๆอยู่ในหูหน้าที่ของมันคือช่วยลดเสียงบางอย่างที่อาจกวนใจคุณตัวอย่างเช่นเวลาที่คุณเคี้ยวซึ่งมีบางคนที่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อเล็กๆนี้ได้ทำให้มันสร้างเสียงได้ดังก้องราวกับว่ามีสิงโตขนาดเล็กคำรามอยู่ในหัว คุณงอนิ้วโป้งไปข้างหลังได้ไหมถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าคุณมีภาวะนิ้วโป้งงอเพราะนิ้วมีข้อต่อสองจุดที่ทำให้มันงอไปข้างหลังได้ทั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องอันตรายและไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้รู้สึกอึดอัดมันเกิดขึ้นได้เพราะข้อต่อส่วนปลายในนิ้วมือซึ่งบางครั้งมันก็จะเกิดเฉพาะนิ้วโป้งข้างเดียวแต่บางคนก็ทำได้สองข้างมีลักษณะทางกายที่ทำให้คนกลายเป็นนักชิมตัวยงได้ด้วยพันธุกรรมมีบทบาทในหลายๆเรื่องรวมถึงต่อมรับรสข้อมูลระบุว่าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มนักชิมตัวยงนี้ เมื่อเทียบกับคนที่รับรสได้ปกติพวกเขาจะมีจุดเล็กๆบนลิ้นที่ชัดกว่ามันคือปุ่มรับรสทำให้ไวต่อรสชาติบางอย่างมากขึ้นเช่นรสหวานรสขมและรสเค็มพวกเขาจะมีตัวรับที่บอบบางกว่าปกติพวกเขาจึงไม่ชอบอาหารรสจัดมากทั้งนี้พวกเขามักไม่ชอบกินผักต่างๆอีกด้วยเนื่องจากผักจะมีรสชาติขมเกินไปฟันคุดเคยมีความสำคัญนะแต่เราไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้วแต่คนที่ไม่มีมันอยู่เลยนั้นก็พบได้ยากมากๆทุกวันนี้เมื่อฟันคุดหรือฟันกรามซี่ที่สามพยายามงอกขึ้นมาส่วนมากแล้วมันจะไม่มีที่เหลือพอจึงเป็นเหตุให้มันงอกซ้อนกับฟันอื่นๆในปากของคุณหลายคนจึงต้องกำจัดฟันส่วนเกินเหล่านั้นประมาณห้าล้านคนต่อปีเลยนะถ้าจะให้เป๊ะ ภาวะซินเนสทีเซียคือการที่สมองผสานสัมผัสบางอย่างเข้าด้วยกันคนที่มีภาวะนี้จึงลิ้มรสเสียงดนตรีหรือได้ยินสีว่ากันว่าโมซาร์ทเองก็มีภาวะนี้เขามองโน้ต D major เป็นเสียงสีส้มอุ่นๆและ B flat minor เป็นสีดำภาวะนี้พบได้ยากมีประมาณหนึ่งใน สองพัน คนเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ถนัดซ้ายหรือเป็นผู้หญิงลองนึกภาพว่าคุณสามารถจำมื้อเช้าเมื่อสิบห้าปีก่อนได้เหมือนเพิ่งกินเมื่อวานดูสิจริงอยู่ที่คุณจำเรื่องราวดีๆได้แต่ก็มีคนที่สามารถจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้ได้ชัดเจนพอๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า ถ้าคุณระบุวันเวลาให้พวกเขาสามารถบอกคุณได้เลยว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่และอยู่ที่ไหน มันเรียกว่าระบบความทรงจำตลอดชีวิตขั้นสูงและมีเพียงหกสิบคนบนโลกนี้เท่านั้น